สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Sang ka touch Channel ครับ มื้อนี้ครับอยู่ท่งครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ นี่บรรยากาศท่งนาครับ ฝนตกครับ ฝนตกรินปกแปกปกแปก หน้านี้น้ำหลายครับ มื้อนี้พามาใส่ไซกุ้งแบบเดาครับ นี่ไซกุ้ง ใส่บ่เป็นครับ แต่ว่าสิใส่แบบเดาๆ ลองเบิ่ง นี่หัวอาหารครับ หัวอาหารปลาดุกครับ มัดขอดอปอจั่งซี้แหละครับ ไผฮู้จักกะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกกะแนะนำได้ครับ นี่มัดขอดอปอครับ ไปใส่กันเลยครับ นะครับ ใส่หม่องนี้ก่อนนะ นี่ครับ มันสิอยู่บ่วะ สูตรใดวะ สูตรใดเนี่ย
สูตรเดา
<laughs> สูตรเดา
เทคนิคด้วย
ตกน้ำซะล่ะ มีกุ้งอยู่ติวะ อันนี้เขามากินได้แบบใด นี่ครับ บัว
โอ้ มันต้องทำให้เป็นตัด
โอ้ ไม้ก็มีอยู่แหมนี่แหม
สูตรเดาครับ สูตรเดา ระดับนี้ก็แล้วต้องสูตรเดาเท่านั้น ถ้าปลามันเข้าไปได้
เอาปลาเข้าไปก็ให้มันเข้าไปตั๊ว เรียบร้อยหนึ่ง มันเป็นตามีบ่ล่ะ
มีอยู่ดอก
มองได้อีกวะ มื้ออื่นเช้าผู้ใดสิมายามก็มายามเด้อ แม่นบ่ซั่นน่ะ
อันนี้ก็แม่นจริง
เกือบรับ เกือบรับ นี่ครับ ไปใส่ข้างคุณครับ กบกระโดดพ่อเอาหั่นน่ะ ใส่ลูกตุ้มเข้าไป เรียบร้อย นี่
เพื่อนยังไงใช่ปะเนาะ
ตกบ่ล่ะ
กาบอกบ่ผิด ไม่นะ บ่ผิด ได้ไปเรียนไปเอาที่ขีด
เอาหม่องมันหยับมาเนี่ย หม่องมันนั่นน่ะ
โอ้ ตบลงให้มันแน่นน่ะ
เอาลงให้เนี่ย
ใส่กุ้งใส่จะมาสามคน
มัดเลยดิ
ผมว่ามัดกันเป็นตาหลุดเนี่ย
โอ้ บ่หลุดดอก
ก็ต่ำก่อนเลยล่ะ
นี่
เอาลองแบบนี้ก่อนล่ะ มันยังต่ำ
เอา
ว่าข้ามเกียร์ยาวๆ เจือดลงไป
แม่นอยู่
กลางเลย
อยู่เถียงก็มี เดี๋ยวสิไปเอาดอก
ปลูกกับต้นผักคาดิ
เนี่ย
นี่นะครับผักขานะครับเรามาซิมผักขากันดีกว่า
เหลืออยู่หนึ่งครับเฮาไปใส่หม่อง เปลี่ยนจักหน่อย
สอง
ฝนตกแล้วครับ ใกล้เบิ่งเนี่ยป้าเมซอน
ปลาอเมซอนนะครับ โอ้ นี่ ไม่แล้ว
นี่เงี้ยเอาใส่นี่ เป็นตะหมานให้ขาด มึงว่าเป็นตะหมานบ่น้ำ
เป็นตะหมานอยู่เอาให้ครั้งแรกเนี่ย ผักขาเลย
ต้องกัน
หยอดมัน
ไปกลางเนาะ
มองจอมมันน่ะเนาะมันรู้ยังเห็นไหม มันบ่ห่างเทีเดียวดอกมันบ่ เรียบร้อยครับ
โอ้เกียบ
ใส่เดียว 1 2 3 4แล้วก็5ครับ ฝนตกพอดี มื้อเช้ามายามกันครับว่าสิได้ขึ้นบ่ได้ สวัสดีครับ มื้อนี้กันยามมื้อเช้าครับเวลา 6:30 น.มายามครับ อันใส่ไว้เมื่อคืนนี่ สิได้ บักหอยได้ กุ้ง นี่เป็นจากกุ้งเราสิเป็นเปลี่ยนเป็นบักหอย มองได้ว่าเฮาใส่ไปนี่ เป็นตะได้บ่ล่ะสิบ่มีแต่บักหอยติ
โอ้
โอ้ได้กุ้งอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่หลายปานใดเทิงปลาซิว เทิงกุ้ง
หลายกว่านั้นอยู่ตัวนี้ บักหอยบ่หลายว่ะมันบ่ให้มันเข้าบ่ได้
แม่นบ่
มันบ่
ใส่จังได๋วะ
กะเท เอาวางลงนั่นล่ะ ปล่อย
นี่ครับ ผลงานอันแรกครับ เอาหัวอาหารอยู่ไส
นี่
ติเอาบ่หมดติ
บ่เบิดใส่อีกว่าหั่น
นี่ครับ ผลงานอันแรกนะครับหอยเฮาบ่นะ
นี่
เอ้ยต่อไป
เลยครับ
ดู รอดูครับ อันนี้อันที่สองครับ เบิ้ง โอ้อันนี้บ่หลายปานใดเว้ย อันนี้ก็ได้บักหอยอีกแล้วครับ กุ้งมันแปลงร่างเป็นบักหอยครับ
กุ้งแปลงร่าง
โอ้คือช่วงหลายๆอยู่ ได้ยุ้มหนึ่งอยู่ต้นเนี่ย
เอาวันเนี่ยเฮ้
ดูนะครับ บึ้ม
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะครับนี่ครับสองอันแล้วครับเอาไปนั่งกัน มาดูอันที่3นะครับ บักหอยเนี่ยสงสัยเนี่ยบักหอยลายเนี่ย มึงเด้อ
โอ้ได้ยุ้มนึงอยู่ที่บ่เนี่ย
เจ๊
เรียกกุ้งแม่เต็มอยู่
นี่ครับอันที่3บักหอยคือเก่าครับ แต่ว่าก็มีกุ้งครับ
ครับ
ดูครับ บึ้ม
นี่เรียกกุ้งตกไง โอ้แล้ว โอ้
กบตรวจน้ำอีกแล้ว อันนี้มีขวดน้ำผมเด่น โอ้
โอ้ห่าง มันหลุดมันหลุด
เจ๊
โอ้ อันนี้คือสีลายก็มู มันหลุดนะเสียบ
พูดนะครับพี่น้องครับ ลืม
นี่นะกุ้งล็อบสเตอร์
เห็นบ่นะ
เห็น โอ้นี่คือขวด เห็นแล้ว
ลอย นี่จะบักหอยหลายให้
เวลาอยู่ตัวนั่นน่ะ
อย่ายั่วหนึ่งครับ ยามมาแล้วเสียน เดี๋ยวยั่วหนึ่ง ไป
กุ้งล็อบสเตอร์เหรอพี่ นี่ ชมกันครับ
ดูนะครับ โอ้ ได้ปลาไหลครับ
ปลาไหลคืองู
งูครับ
เป็นจังไดบัดนี้
เบิ่งกล้องบ่
เบิ่ง แต่มันก็เห็นอยู่นี่
เอา บาดนี้ เอา เบิ่งดู ได้หลายบ่น่ะ
ว่าจิเดิดดีว่า
นี่ครับ
ซิว
ผลงานที่ได้นะครับ ห้าอันครับ กะบ่ฮู้ว่าได้หน่อยคือได้หลายครับ แต่ว่ากะสิพอก้อยนี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามช่องทั้ง YouTube และ Facebook และ TikTok นะครับ ช่อง Sang ka touch Channel นะครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง สวัสดีครับ